สบายดีตอนเช้าวันนี้ก็วันศุกร์ หากันมาแต่ เลาะซื้อ เป็ดไก่ตลาดบ้านโพนม่วงก็เลยมา จอบเบิ่งสวนยางก่อน ยาง สองปี อายุสองปี ก็พอดีปลูกมันใส่ในร่องเพิ่นมัน ส่วนนี้สองปี โอ้หมอนี่มันใหญ่กว่าหมู่ตัวนี้ป้าแต่หมอนี่โอ้ยมันสิส่ำขาเลยแหล้วหมอนี่ กำบ่หุ้มเลย <laughs> หมอนี่ใหญ่แฮงหมอนี่ กับต้นโอ้ อายุสองปีคือว่าได้เรื่องขนาดได้นี่ อายุสองปี ส่วนนี้ก็มีครบได้ดอกไม้ก็ยังมีปลูก มันก็มี แม่นแบะเข้ามาอีกแล้วบ่น้อคือมุนได้ปุ๋ยแท้เบิ่งเบิ่งก่อนหัวมุนนี่ก็บ่จักบ่ได้มาหลายมื้อเลย ไผเพิ่นมาจูดเหี้ยเนาะบัดนี้ แม่นบ่ แบะเข้าอยู่บ่จักแล้ว โอ้บ่ได้เข้า โอ้ไผมาจูดเด้ สิได้เฮ็ดใหม่เบิดหัวนี่ก็ได้ หัวก็ดอกเบิดล่ะ สิได้มาเฮ็ดหัวใหม่อีกโอ้เฮ็ดฮอดพุ่นบาดนี้ ไปพุ่นไปพุ่น แบกเขาแล้วนี่เบิ่งเด้อ เบิ่งเขาเบิ่งหัวกันเด้อบัดนี้